สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับเช้าวันนี้คือวันพุธที่ 5 พฤศจิกายนครับ เช้าวันนี้จะเล่าเรื่องทำเนียบขาวซึ่งอาจจะกลายเป็นทองก็ได้ครับเพราะว่าภายใต้ การนำของท่านประธานาธิบดีทรัมป์นั้น ทุกอย่างต้องเป็นไปในรูปแบบที่ เท่ สง่างาม และ จะต้องทำให้เห็นว่ามีคุณค่าที่ คนก่อนก่อนทำไม่ได้ คือ ประธานาธิบดีคนก่อนๆนั้นทรัมป์บอกว่า พวกนี้ไม่มีรสนิยม ไม่เหมือนเขาซึ่งเป็นนักอสังหาริมทรัพย์เรื่องการตกแต่งทำอะไรให้มันมีมูลค่าสูงนี่ต้องตัวเขาเลย นี่ครับภาพนี้จะเป็นสัญลักษณ์ว่าทรัมป์อาจจะทำให้ทำเนียบขาวกลายเป็นทำเนียบทองก็ได้ ถือเป็นการรีโนเวทหรือปรับปรุงทำเนียบขาว ซึ่งจะสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของตัวทรัมป์เอง รูปชุดนี้จะเห็นนะครับว่า ทำเนียบขาวตอนนี้กำลังถูก ปรับ ด้วยสีทอง ล้อมรอบด้วยกรอบทอง เป็นการบอกว่าเป็นลายวิจิตรด้วย รูปทองคำประดับลายวิจิตรที่เห็นอยู่เนี่ยตั้งอยู่บน พื้นหลังสีแดงสดเห็นไหมครับ ธงชาติอเมริกันโบกสะบัดอยู่บนอาคารเห็นไหมครับ นี่คือภาพประกอบ ทำเนียบขาวที่ถูก render ทั้งหมดด้วยสีทองนะครับ นี่เป็นรูปแบบที่ทรัมป์กำลังจะทำปรับทำเนียบขาวให้คนจำไม่ได้เลยหรือไม่อย่างไร ประธานาธิบดี อเมริกันมาแล้วก็ไปแต่ทำเนียบขาวยังเป็นสัญลักษณ์ คงที่ของอำนาจและประเพณีโบราณของสหรัฐแต่ต่อไปนี้มันจะไม่ใช่ทำเนียบขาวในรูปแบบหรือภาพลักษณ์เดิมนะครับ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีการ ส่งทีมรื้อถอน บุกเข้าไปบางส่วนของอาคาร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ยืนหยัดมายาวนานกว่า 120 ปีครับ แผนของทรัมป์เนี่ยต้องการสร้างบอลรูมใหม่ บอลรูมใหม่ก่อน บอลรูมใหม่นี้คือฮามมาก ภาพที่น่าตกตะลึงของปีกตะวันออก East Wing ที่ถูกทุบเป็นกองเศษหินแล้วครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุด ว่าถึงตอนนี้ทรัมป์กำลังพยายามปรับปรุงทำเนียบขาวให้เป็นภาพลักษณ์ของตัวเอง เกือบ1 ปีหลังจากที่เขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกรอบหนึ่ง อาคารที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก คือทำเนียบขาว แต่ตอนนี้กำลัง ถูก ตกแต่งให้แตกต่างไปอย่างกระทันหัน มีรูปที่เราเห็นที่ BBC เนี่ยเขาต้องการที่จะให้ดู เห็นชัดเจนว่า ความเปลี่ยนแปลง มันจะมาจากทุกทิศทุกทาง ไม่ใช่แค่เรื่องของ ภาษีทรัมป์เท่านั้นนะ มันยังกำลังจะนำไปสู่ การเปลี่ยนแปลงที่ช็อกคนอเมริกันที่คิดว่าทำเนียบขาวมันต้องศักดิ์สิทธิ์ มันต้องเป็นภาพของความขลัง และมันต้องมีความขรึม แต่ทรัมป์ไม่สนใจครับทรัมป์ต้องการทำให้มันสอดคล้องต้องกันกับภาพลักษณ์ของตัวเองที่เป็นนักอสังหาริมทรัพย์นักบริหาร ที่ คนอื่นไม่มีใครเข้าใจได้ ปีกตะวันออก นี่ภาพให้ดูจากทางอากาศนะครับว่าทำเนียบขาวเนี่ยมองจากข้างบนเนี่ยมันจะมีความสง่างามอย่างไงมาตลอด100 กว่าปี อาคารที่ว่าเนี่ยปีกตะวันออก East Wing ซึ่งเป็นที่ตั้งของ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง และเจ้าหน้าที่ของ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งตามประเพณีรวมถึงทางเดิน คอลเนตตะวันออกก็จะถูกทุบทิ้งนะครับ สิ่งที่มาแทนคือโครงสร้างใหญ่กว่าเดิมมากครับ คอลเนตใหม่และห้องบอลรูมครับห้องบอลรูมที่สามารถรับรองแขกได้เกือบ 1,000 คนครับ และทรัมป์ชอบจัดงานด้วย แต่มีคนบอกทรัมป์จะทำให้ทำเนียบขาวเป็นอาลามาโกที่ฟลอริดาที่เป็น คฤหาสน์รีสอร์ทของตัวเองหรือเปล่า ยกฟลอริดามาไว้ที่นี่หรือเปล่าโอ้ผู้คนคงจะวิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง แต่ว่าผู้วิจารณ์เกรงว่า อาคารใหม่ขนาด 90,000 ตารางฟุต ถ้าเป็นตารางเมตรก็ประมาณ 8,400 ตารางเมตรอาจจะทำให้ทำเนียบขาว หลัก หมายความว่า ขนาด เดิมเนี่ย 55,000 ตารางฟุตหรือ 5,100 ตารางเมตรเนี่ยดูแคระกริ่นไปเลยของเดิมนี่จะดูเล็กไปเลยดูเป็น แคระไปเลยทรัมป์ทำอะไรต้องใหญ่ big spectacular หนึ่งในผู้ที่แสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง ว่านี่จะท่านทรัมป์จะแปลงให้มันกลายเป็นอะไรไปเนี่ยมันจะกลายเป็นโรงละครหรือเปล่ามันจะเป็นเรื่องตลกไหม คนที่แสดงความกังวลเนี่ยคือผู้นำของ National Trust for Historic Preservation องค์กรนี้สำคัญนะครับเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไร มีหน้าที่ปกป้องสถานที่ประวัติศาสตร์สหรัฐ ปรากฏว่า องค์กรนี้เขียนจดหมายถึงเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวขอให้หยุดงานรื้อถอนชั่วคราวจนกว่าจะผ่านกระบวนการตรวจสอบสาธารณะก่อน เขาบอกเฮ้ยคุณทำอะไรนี่มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศนะเป็นประวัติศาสตร์นะอยู่ดีๆคุณไปรื้อทิ้งเหมือนกับจะสร้างเป็น อพาร์ตเมนต์ใหม่ไม่ใช่นะ นี่ครับผู้อำนวยการขององค์กรนี้ดร.แคโรล คลิวเลน บอกว่าเธอกังวลอย่างยิ่งเลยนะเธอห่วงมากว่าอาคารใหม่จะครอบงำทำเนียบขาวและก็อาจจะรบกวนการออกแบบคลาสสิกที่สมดุลอย่างระมัดระวังของทำเนียบขาวที่ผ่านมา มีปีกตะวันออกตะวันตกที่เล็กกว่าและก็ต่ำกว่ามันก็มันลง มันพ้นจากสายตา แต่นี่สิ่งที่ทรัมป์กำลังจะทำเนี่ยยกขึ้นมาอย่างโดดเด่น แต่ว่าไม่กี่วันหลังจากที่ดร.ควินเลนส่งจดหมาย ปีกตะวันออกก็หายไปคือไม่สนใจ คำทักท้วงไม่มีความหมายปีกตะวันออก หรือว่า East Wing ของทำเนียบขาวก็ถูกรื้อออกเลยครับ เพราะอะไรมีเครื่องจักรก่อสร้างหนัก ส่งเข้าไปรื้อถอนส่วนของปีกตะวันออก และทางเดิน คอลเนตตะวันออกของทำเนียบขาว ภาพแสดงเศษหินแล้วก็อิฐแตกกระจายบนพื้นไปทั่ว พื้นผิวอิฐและโครงสร้างเหล็ก ก็ปรากฏได้เห็นเด่นชัดกลายเป็น ไซต์ก่อสร้างไปเลยครับทำเนียบขาว รถขุดวิ่งกันเต็มไปหมดแล้วก็เขาเรียกรถขุดตีนตะขาบแล้วก็รถตักขนาดเล็กกำลังทำงานท่ามกลางเศษซาก คนงานในเสื้อผ้าสะท้อนแสงยืนอยู่ใกล้ๆรั้วชั่วคราวและก็ราวกับ ว่า มีราวเรล ที่กัน ป้องกันความ คือปกป้องความปลอดภัยรอบพื้นที่รื้อถอนหมายความมีราว ติดตั้งรอบๆไอ้จุดที่เป็น construction site และส่วนที่เหลือของภายนอกทำเนียบขาวก็ยังมองเห็นได้ในพื้นหลัง ใน background จะเห็น แต่จะเห็นทำเนียบขาวอยู่นะแต่ข้างหน้ามันเป็นกองขยะกองก่อสร้างซะแล้ว มีเจ้าหน้าที่พนักงานกำลังเคลียร์สิ่งที่เหลือของทางเดินคอโลเนตตะวันออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์เก็บไว้ในอาคารก็มีการเก็บรักษาจัดเก็บโดย White House Historical Association ซึ่งเป็นองค์กรอิสระรักษาประวัติศาสตร์ของบ้านพัก ของประธานาธิบดี และนี่แหละกลุ่มนี้องค์กรนี้กล่าวว่าพวกเขายังดำเนินการโครงการสแกนดิจิทัลและถ่ายรูปอย่างครอบคลุมเพื่อสร้าง บันทึกประวัติศาสตร์คือต้องบันทึกเอาไว้นะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ภาพที่ปรากฏของเครื่องจักรหนักไปทุบอาคาร อาคารนี้สร้างเมื่อ 1902 คนอเมริกันจำนวนมากเกิดความประหลาดใจบางคนช็อก แล้วก็หลายคนก็โกรธ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพราะทรัมป์เองเคยบอกว่างานนี้จะไม่ทำลายโครงสร้างเดิมแต่มันทำลายหมด ในการประกาศแผนห้องบอลรูมเมื่อเดือนกรกฎาคมนี้มีทรัมป์มีโชว์รูปเลยนะ บอกว่า แผนนี้ก่อสร้างห้องบอลรูมจะไม่รบกวนอาคารปัจจุบัน จะอยู่ใกล้กันแต่ว่าไม่เกี่ยวกันไม่สัมผัสกันและให้ความเคารพอย่างสมบูรณ์ต่ออาคารเดิมซึ่งทรัมป์บอกผมเป็นแฟนของอาคารเดิมตัวยงเลยไม่ต้องห่วง แต่ว่าอ้าวผ่านไปไม่นานทำไมมันจึงกลายเป็นมีปัญหาขึ้นมาล่ะ นี่เป็นเรื่องที่โอ้หลายคนนี่พยายามจะบอกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรลองไปคุยกับอาจารย์เอดูนะครับว่าอาจารย์เอเนี่ยไปเช็คข่าวนี้แล้วมันออกมาเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุชิชัย
อาจารย์เอ
ผมสบาย
สบายดีครับชวนอาจารย์เอคุยเรื่องเขากำลัง สร้างทำเนียบขาวใหม่ประธานาธิบดีทรัมป์นี่กำลังรื้อเลยใช่ไหม renovate ทำเนียบขาวใหม่อาจารย์เอได้ข้อมูลอะไรที่คนอเมริกันจำนวนไม่น้อยบอกเฮ้ยทำอะไรกับทำเนียบขาวเนี่ยใช่ไหมครับ
สบายดีครับ สุชิชัย เรื่องนี้ผมติดตามมาตลอดเลย ตอนนี้ทรัมป์รื้อปีกตะวันออกจริงๆแล้วนะ กำลังเคลียร์พื้นที่สร้างห้องบอลรูมมาใหญ่เท่าทำเนียบขาวหลักเลย คนอเมริกันบางกลุ่มถึงกับโวยวายเลยว่า เฮ้ยทำอะไรเนี่ย มรดกชาติหายหมด โดยเฉพาะพวกที่รักประวัติศาสตร์ บอกว่ามันใช่แค่ renovate แต่เหมือนยกเครื่องใหม่ให้เป็นคฤหาสน์ส่วนตัวซะงั้น แต่ผู้สนใจทรัมป์ก็เชียร์ใหญ่ บอกว่าสุดยอด สวยหรู สมฐานะผู้นำโลก คุณว่ามันควรแค่ปรับปรุง หรือเปลี่ยนใหม่หมดแบบนี้เลยดีล่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วทำไมทรัมป์ถึงทำอย่างนี้ครับ
โอ้ สุทธิชัย เรื่องนี้ทรัมป์ทำเพราะเขาคือนักสร้างตัวยงไงล่ะ จากที่ผมอ่านข่าวล่าสุด เขาบอกว่าอยากให้ทำเนียบขาวยิ่งใหญ่สมฐานะผู้นำโลก แบบที่ทุกประธานาธิบดีใฝ่ฝันมานานกว่า 15 ปี โดยเฉพาะห้องบอลรูมใหม่เนี่ย เพื่อไม่ต้องใช้เต็นท์คองโคนอีกต่อไป แล้วก็ธีมทองคำ 24 กะรัตนี่มาจากสไตล์ส่วนตัวเลย คล้ายมาราลาโกของเขาหรูหรา บาโรกุบับ เพื่อสร้างมรดกถาวรก่อนหมดวาระ บวกกับทุนจากเอกชนใหญ่ๆ ที่อาจแลกกับอิทธิพลนิดๆหน่อยๆ คุณว่าเขาคิดถูกไหม หรือแค่อยากโชว์พอ
อยากโชว์ power มากกว่านะ แล้วถ้ามันเหมือน มาลาโก้ของเขาเนี่ยมันก็จะดูเป็นรีสอร์ทมันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ไง ทำเนียบประธานาธิบดี ของมหาอำนาจโลกเนี่ยมันต้องดูขลัง มันต้องดูมีประวัติศาสตร์ใช่ไหมแต่พอมันกลายเป็นทองทองทองไปหมดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของประธานาธิบดีปูตินที่มอสโกเลยนะทำเนียบประธานาธิบดีของ รัสเซียเนี่ยทองทั้งนั้นเลยนะอาจารย์เอ
ใช่เลยครับ สุทธิชัยคุณพูดถูกเป๊ะ ทรัมป์นี่โชว์พอชัดๆแหละ ทำเนียบขาวกลายเป็นรีสอร์ทหรูแบบมาราลาโกไปหมด ประวัติศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์หายวับไปเลย เหมือนจากวัดละปราณกลายเป็นโรงแรม5ดาวซะงั้น แล้วเปรียบเทียบกับปูตินนี่ฮาจริง ผมเพิ่งเช็คข่าวล่าสุด เครมลินของปูตินก็ทองวิบวับไปหมด ห้องส่วนตัวมีกระจกกรอบทอง โคมระย้าทอง ผนังปูทอง เหมือนพระราชวังซาร์เลย แต่ปีที่แล้วเพิ่ง renovate ลดลงบ้างเพราะข่าวลือปลาสุดทองคำพันล้านดอลลาร์นั่นแหละ ทรัมป์นี่ตามรอยเลยนะ สหรัฐจะกลายเป็นราชอาณาจักรทองคำหรือไง คุณว่าปูตินกับทรัมป์เนี่ยเหมือนกันตรงไหนบ้าง
ผมว่าทรัมป์นี่อิจฉาปูตินเพราะว่ามองเห็นโอ้โห ทำเนียบประธานาธิบดีที่เครมลินนี่ ทองอร่ามเลย และมี ความอลังการยิ่งใหญ่แบบที่ทรัมป์อยากได้ทำเนียบขาวดูจืดๆไปเลยนะถ้าเทียบกันเนี่ยทำเนียบขาวพยายามดู ขลังใช่ไหมศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมแต่ของ รัสเซียเนี่ยก็ต้องการดูอลังการยิ่งใหญ่ จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่แต่เดิมและวัดกันด้วยทอง แต่ว่าอเมริกาไม่มีค่านิยมแบบต้องเป็นสีทองหรือทุกอย่างเป็นทอง ตรงนี้ทรัมป์อาจจะแอบอิจฉาปูตินไม่น้อยนะเรื่องสถานที่
โอ้โหสุทธิชัย คุณช่างอ่านใจทรัมป์เก่งจริง ๆ เลยผมว่าอาจจะอิจฉาปูตินชัดๆนะ จากข่าวล่าสุดปีนี้ Oval Office ของทรัมป์นี่ทองวิบวับแบบเลียนแบบ Grand Kremlin Palace ของปูตินเลย มีคนวิจารณ์ว่า tacky เหมือนกันทั้งคู่ ทองอร่าม แต่ทำเนียบขาวเดิมมันพยายามเรียบง่าย สะท้อนประชาธิปไตยแบบอเมริกัน ไม่ใช่จักรวรรดิซาร์แบบรัสเซียที่ปูตินชอบโชว์อำนาจ ทรัมป์นี่คงเห็นแล้วคิด เฮ้ยทำไมข้าไม่ทำบ้าง เพื่อให้ดูยิ่งใหญ่สมฐานะ แต่สุดท้ายมันอาจทำให้ทำเนียบขาวดูรีสอร์ทมากกว่าศักดิ์สิทธิ์ คุณว่าถ้าทรัมป์ไปเยี่ยมปูตินจริง ๆ จะไล่ไอเดีย renovate กันไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ ทั้งสองต้องเอาโมเดลมาดูกันเลยนะเทียบกันเลย
ใช่เลย โอ้โหสุทธิชัย ผมว่าถ้าทั้งคู่เจอกันจริง ๆ นะ จากข่าวล่าสุดเดือนตุลาคมปีนี้ มีข่าวทรัมป์ปูติน meeting แต่สุดท้ายไวท์เฮาส์ยกเลิกแผนทรัมป์แล้วล่ะ เครมลินก็บอกว่าไม่จริงจัง แต่ถ้าเกิดขึ้นคือเอาโมเดลออกมาวัดกันตัวต่อตัวเลย ทรัมป์โชว์ Oval Office ทองวิบวับสไตล์มาราลาโก ปูตินโต้ด้วย Grand Kremlin Palace ที่ทองอร่ามกว่าเดิม แล้วตกลงกันว่าใครจะเพิ่มโคมระย้าทองอีกกี่ดวง คุณว่าใครจะชนะการแข่งทองคำอลังการล่ะ
โอ้สู้ปูตินไม่ได้หรอกปูตินเขาทองมายาวนานทรัมป์เพิ่งจะมาเล่นทองฉะนั้นไม่สู้ไม่ได้ผมว่าปูตินจะหัวเราะใส่ทรัมป์เลย
<laughs> จริงด้วยนะสุทธิชัย ปูตินเล่นทองมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยซาร์ยังไงล่ะ ทรัมป์เพิ่งมาไล่ตามช่วงหลังๆนี้ ถ้าเจอหน้ากันจริง ๆ ปูตินคงยิ้มมุมปากแล้วพูดว่าเด็กใหม่เหรอ มาอวดทองกันเหรอ ทรัมป์คงหน้าเสีย แต่ก็แกล้งยิ้มโตแล้วบอกว่าของผมเพิ่งทำใหม่สดๆ ร้อนๆ สุดท้ายก็คงแข่งกันต่อไปเรื่อยๆแหละครับ คุณว่าอเมริกันจะยอมให้ทำเนียบขาวกลายเป็นพระราชวังทองแบบนี้ไปนานไหม
นี่สิคนอเมริกันก็จะคิดยังไงมีเสียงประท้วงพอสมควรใช่ไหมมีเสียงคนอเมริกันไม่น้อยช็อกนะตกใจนะเฮ้ยคุณกำลังจะทำอะไรกับทำเนียบขาว
ใช่เลยครับ สุทธิชัย จากที่ผมเช็คโพลล่าสุดเดือนสิงหาคมปีนี้ ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ มีถึง 37%ที่ต่อต้านแรงมาก บอกว่า เฮ้ย มรดกชาติหายหมด ทำเนียบขาวกลายเป็นรีสอร์ททองคำซะงั้น โดยเฉพาะเดโมแครตกับพวกอนุรักษ์ประวัติศาสตร์โวยวายใหญ่ในโซเชียล และสื่ออย่างการเดียนเรียกมันว่า tacky แบบสุดๆ แต่ฝั่งรีพับลิกันกับแฟนทรัมป์ป้ายลือก็เชียร์ 38%บอกว่าสุดยอด สมฐานะผู้นำโลก สรุปคือขั้วชัดๆ เหมือนการเมืองอเมริกาเลย คุณว่าถ้าทำเสร็จแล้ว
ใช่เลยครับดังนั้นตอนนี้ต้องไปถาม อาจารย์เอเล่าฟังหน่อยว่า ข้างในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย ที่ทรัมป์จะทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างอาจารย์เอ
ลองนึกภาพตามนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอาคารที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของชาติ ถูกเปลี่ยนโฉมไปต่อหน้าต่อตาเราเลย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงที่ทำเนียบขาว และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นยังไงกันแน่
นี่แหละครับ คือคำถามที่ผุดขึ้นมาทันทีเลย เมื่อเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น ณบ้านเลขที่ 1600 ถนนเพนซิลเวเนีย ที่ทุกคนรู้จักกันดี
สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลยของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ก็คือการที่ปีกตะวันออกหรือว่า East Wing ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานของสตรีหมายเลขหนึ่งมาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับ ถูกทุบทำลายลงทั้งหมดเลย เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งก่อสร้างใหม่
เอาละครับ เรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่า สัญลักษณ์แห่งธรรมเนียมปฏิบัติของอเมริกากำลังถูกออกแบบใหม่อย่างไรบ้าง
จุดแรกเลยนะครับ เราจะพาเข้าไปดูถึงใจกลางของอำนาจ นั่นก็คือภายในปีกตะวันตกหรือ West Wing แล้วก็จะเริ่มกันที่ห้องทำงานที่น่าจะโด่งดังที่สุดในโลกกันก่อนเลย โอ้โห พอเห็นภาพเทียบกันแบบนี้ ความแตกต่างทางสายตานี่มันชัดเจนมากเลยนะครับ คือเราเปลี่ยนจากสไตล์ที่มันดูเรียบง่ายแบบดั้งเดิม ไปสู่ความหรูหราอลังการแบบเต็มพิกัดเลย
แน่นอนครับว่าการเลือกดีไซน์สไตล์นี้เนี่ยก็ต้องมีเสียงวิจารณ์ตามมา คือผู้เชี่ยวชาญหลายคนเขาชี้เลยนะคะว่า การตกแต่งที่มันดูหรูหราเหมือนพระราชวังแบบนี้ เป็นสิ่งที่ถูกหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดในประวัติศาสตร์เลยนะ เพื่อย้ำจุดยืนที่ชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ระบอบกษัตริย์
และธีมสีทองเนี่ยมันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มันลามไปถึงแกลเลอรี่ภาพวาดใหม่ด้วย และที่นี่แหละครับที่เราจะเห็นการจงใจเว้นที่ว่าง
อืม
ที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างร้อนแรงเลยทีเดียว ทีนี้เราลองออกมาดูข้างนอกอาคารกันบ้างว่าความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันขยายตัวออกไปสู่ภายนอกยังไง ที่ซึ่งสวนกุหลาบอันเป็นเอกลักษณ์ได้ถูกพลิกโฉมไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเหตุผลอย่างเป็นทางการสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มันเรียบง่ายจนน่าประหลาดใจเลย คือเขาบอกว่าทำเพื่อป้องกันไม่ให้แขกที่มาร่วมงาน จมลงไปในโคลน ระหว่างการจัดงานนะครับ และนี่คือจุดที่แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงที่ถูกสร้างขึ้นอย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ
อืม
ที่พำนักของประธานาธิบดีตอนนี้กลับมีบรรยากาศที่เหมือนกับคลับส่วนตัวสุดหรูไปแล้ว และตอนนี้ครับเราก็มาถึงโครงการที่เรียกได้ว่าทะเยอทะยานที่สุด
อืม
แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดแล้ว นั่นก็คือการรื้อถอนปีกตะวันออกทั้งหลังเลย
อืม
ห้องบอลรูมใหม่นี้จะมีขนาดมหึมาถึง 90,000 ตารางฟุตเลยนะครับ คือเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ พื้นที่นี้มันใหญ่กว่าตัวอาคารที่พักของทำเนียบขาวเอง ที่มีขนาด 55,000 ตารางฟุต อย่างมีนัยสำคัญเลย ประธานาธิบดีได้กล่าวเองเลยนะครับว่า นี่คือความฝันของประธานาธิบดีทุกคนตลอด 150 ปีที่ผ่านมา แล้วก็เพื่อที่จะสร้างมันให้ถูกต้องเนี่ย
เออ
โครงสร้างเดิมตั้งแต่ปี 1902 ก็จำเป็นต้องหายไป แต่ในขณะเดียวกันนะครับ
อืม
ฝั่งของนักอนุรักษ์โบราณสถาน ก็ได้ออกมาส่งเสียงเตือนทันทีเลย โดยเรียกร้องให้ระงับการก่อสร้าง เพื่อรอการตรวจสอบจากสาธารณะก่อน ซึ่งก็ทำได้แค่ไม่กี่วันก่อนที่การรื้อถอนจะเสร็จสิ้นลง ถ้าไปดูคำชี้แจงอย่างเป็นทางการนะครับ เขาก็บอกว่าห้องบอลรูมใหม่เนี่ยเป็นทางออกที่มันใช้งานได้จริง
อืม
และก็ถาวรสำหรับการจัดงานเลี้ยงขนาดใหญ่ แล้วค่าใช้จ่ายล่ะ
อืม
ตัวเลขที่ประเมินกันไว้สำหรับโครงการนี้ก็คือ 300 ล้านดอลลาร์ครับ พอตัวเลขมันมหาศาลขนาดนี้คำถามที่ตามมาก็คือเงินมาจากไหน
อืม
แล้วตรงนี้ล่ะครับที่มันกลายเป็นประเด็นถกเถียงขึ้นมาอีก
อืม
เพราะแหล่งเงินทุนเนี่ยมันมาจากการบริจาคทั้งส่วนตัวแล้วก็จากองค์กรใหญ่
อืม
ๆ ซึ่งทำให้เกิดคำถามมากมายเลยครับ เกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ความทะเยอทะยานเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในบริเวณทำเนียบขาว แต่มันยังขยายไปถึงโครงการอนุสรณ์สถานแห่งใหม่
อืม
ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเมืองหลวงของประเทศด้วย
อื
คือมันมีแผนการที่จะสร้างประตูชัยขนาดมหึมา
ม
ข้ามแม่น้ำโพโตแมกเลยครับ โดยประตูชัยแห่งนี้จะถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวาระครบรอบ
โอ้โห
250 ปีแห่งอิสรภาพของประเทศในปี 2026 คือในขณะที่ประธานาธิบดีส่วนใหญ่เขาสร้างมรดกผ่านนโยบายใช่ไหมครับ
อืม
แต่โครงการนี้มันคือความพยายามที่จะสร้างมรดกที่มันจับต้องได้
อืม
เป็นมรดกที่สลักลงบนหินอย่างแท้จริงเลย ท้ายที่สุดนะครับ
อืม
โครงการทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ย มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อว่า
อืม
เมื่อไหร่กันที่รอยจารึกของผู้นำคนหนึ่ง
อืม
บนสัญลักษณ์ของชาติ จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของประเทศนั้นไปอย่างถาวร
อื นี่ครับถาวรเลย และมันก็คือความฝันและจินตนาการของทรัมป์ว่าเมื่อเข้ามาแล้วจะ ต้องปรับเปลี่ยนทำเนียบขาวให้มันเป็นรูปแบบที่สอดคล้องต้องกันกับความต้องการของตัวเองให้ได้มากที่สุด นี่ครับดูสิครับ ภาพนี้ อัลจาซีราเนี่ยเขาย้อนประวัติศาสตร์ ว่าทำเนียบขาวสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ 1902 และโน่นตั้งแต่ต้นเลยนะครับ และนี่คือฉากประวัติศาสตร์ตอนที่เขาสร้าง ทำเนียบขาวย้อนกลับไปตั้งแต่สงครามประกาศอิสรภาพแล้วก็มีไฟไหม้อย่างไร รวมไปถึงว่า นี่ สถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ ซึ่ง ทำให้คนอเมริกันจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะ ที่ต้องการเห็นทำเนียบขาวมีความหมาย ประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพียงแค่ เรื่องของรสนิยม ของ นักธุรกิจอย่างทรัมป์ที่จะมาปรับมาเปลี่ยน นี่ก็ยุคของโรสเวลต์แล้วก็นี่ของยุคของโอบามา นี่ ขณะนี้ภาพที่เห็น จะค่อยๆเห็นว่าการซ่อมแซมแต่ละครั้งนั้นเขาต้องปรึกษามืออาชีพ เขาต้องปรึกษาสถาปนิก นักประวัติศาสตร์ เพื่อให้มันสอดคล้องต้องกันกับประวัติศาสตร์ของประเทศนี่ แต่ว่าล่าสุดนี่ เห็นแล้วครับนี่ครับ นี่ครับเริ่มจะรื้อ รถเครนยักษ์ที่เราเห็นตาม ไซต์ก่อสร้างอันนี้ครับนี่ครับทรัมป์ มาบอกหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่ มี tourist ไปสัมภาษณ์ tourist อัลจาซีราไปสัมภาษณ์ tourist บอกงงๆแปลกๆ และรูปจะเห็นว่าภาพนิ่งจะเห็นว่ารื้อกันหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกองขยะเลยนะครับ ทำเนียบขาวเนี่ย จะเห็นรูป รถเครนเข้าไปรื้อหลายส่วนแล้วครับ หลายส่วนของ ทำเนียบขาวข้างหน้าข้าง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 ขวานี่ ตะวันออกปีกตะวันออกปีกตะวันตกนี่กลายเป็นเรื่องขึ้นมา นี่ครับเห็นไหมครับ ว่าใครเดินผ่านก็ไปทำเนียบขาวส่องเข้าไปใกล้ๆจะอ้าวทำเนียบขาวทำไมเละเทะอย่างเงี้ยนี่ครับทรัมป์ถือว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์เขาต้องทำให้ ทำเนียบขาวมีความหมายสิ ส่วนภาพสุดท้ายหลังจากออกมาแล้วเป็นอย่างไรนี่ เราต้องติดตามดู เรื่องของอีก2 วันดูว่าศาลสูงสุด ของสหรัฐจะ ยอมให้ทรัมป์ขึ้นภาษีศุลกากรที่เก็บกับคนทั้งโลกหรือไม่ 2. ทำเนียบขาวจะกลายเป็นทำเนียบทอง และคนอเมริกันจะยอมรับมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ